3 2 1โอ้โห สวัสดีครับ วันนี้พามาดูนะ Hilux Vigo ไม่ใช่นะ Hilux Revo นะครับคันนี้ ปี 2020 นะครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดแล้วก็ เครื่องยนต์ 2.8 ลิตรนะครับ 2,800 ซีซี ตัว high ของตัวเตี้ยเลยนะครับนี่ตัวท็อปสุดแล้วนะครับ ภายนอกนะสิ่งที่เปลี่ยนใหม่นะครับมีด้านหน้านะครับเดี๋ยวดูด้านหน้าเต็มนะ กระจังหน้าเปลี่ยนใหม่นะกันชนเปลี่ยนใหม่ไฟหน้าใหม่นะครับ นี่นะ หน้าเต็มๆประมาณนี้นะครับ กระจังหน้าให้เป็นสีดำนะแล้วก็คิ้วตรงฝากระโปรงก็เปลี่ยนใหม่นะ ตัวนี้เปลี่ยนใหม่มาเลย เป็นสีดำด้านๆนะ ไฟหน้าเนี่ยเขาจะมี ตัวกระจายแสงของไฟเลี้ยวนะครับที่นูนออกมาก็คือไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านข้างตรงนี้นะ นี่นะครับ แล้วก็รถด้านหน้าจะเห็นได้จากตรงนี้นะครับ แล้วก็ไฟใหญ่นะครับไฟหน้าใหญ่ไม่ได้เป็นหลอดเดียวเหมือนเดิมแล้วนะครับตอนนี้ ตัวนี้เป็นไฟหรี่นะครับนี่เป็นไฟต่ำและตัวนี้คือไฟสูงนะครับ ตอนนี้เป็นแบบนี้แล้ว นะครับ ก็สวยขึ้นนะ ตัวนี้ไฟตัดหมอกไม่ได้มีมาจากโรงงานนะครับ มาดูที่ด้านข้างนะด้านข้าง สิ่งที่เปลี่ยนไปจากเดิมคือกระจกมองข้างนะสีดำนะครับแล้วก็ไม่มีไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวจะมาอยู่ตรงแก้มนี้แทนนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับ Hilux โลโก้ Hilux แล้วก็ 2.8 นะครับ ล้อยางตัวนี้นะ เป็นล้อขนาด 15 นิ้วนะครับ ใช้ยาง 205/70 R15 นะ เป็นล้อบรรทุกได้นะผ้าใบ 8 ชั้นนะครับ กระทะนะครับเป็นกระทะ 15 กว้าง 6 นะครับผม นี่นะช่วงล่างก็ประมาณนี้นะครับ ยางติดรถนะให้เป็นยางโยโกฮาม่านะ RY53 นะชื่อรุ่น โยโกฮาม่านะครับ เดี๋ยวดูรูปด้านข้างเต็มๆนะ ประมาณนี้นะครับ ตัวกระบะเป็น5ขอนะตัวนี้ รู้สึกว่าจะยาวกว่าของวีโก้นะยาวแล้วก็ตัวความลึกของกระบะนะจะลึกกว่าของวีโก้เดิมนะ นี่นะครับ liner ของแท้โรงงานนะครับ กระจกหลังบานใหญ่ขึ้น กับอันนี้ผมเทียบจากวีโก้นะก็คือเจ้าของรถก็ใช้วีโก้อยู่ด้วยนะ ช่วงล่างด้านหลังนะครับตัวนี้เป็นแบบเดิมนะครับ แหนบ5แผ่นซ้อนเหมือนเดิมเลย นะครับ ก็คือตัวเตี้ยจะไม่ได้เป็นช่วงล่าง3แผ่นเหมือนตัวยกสูงนะครับ ตรงนี้จะเป็น5แผ่นเหมือนเดิมนะ ก็ยางอะไหล่นะครับ ด้านหลังมี ไฟเบรกดวงที่3 LED อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ อย่างอื่นก็เหมือนเดิม นะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน ตัวนี้ให้กุญแจเป็นรีโมทนะครับ เป็นกุญแจรีโมทตัวนี้นะ นี่นะครับเป็นกุญแจรีโมท โตโยต้านะ ใช้งานก็ ล็อกนะครับปลดล็อกมีเท่านี้นะฮะแล้วก็กุญแจเสียบเปิดนะครับผม ภายในนะครับเป็นกระจก ประตูไฟฟ้านะครับสองฝั่งอันนี้คือเริ่มจากแผงประตูนะ วัสดุตรงนี้เป็นผ้านะครับสัมผัสที่ผ้านะ แล้วก็กระจกเป็นไฟฟ้านะครับออโต้ฝั่งคนขับมี central lock มีล็อกกระจกแล้วมีปรับกระจกมองข้าง กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าอย่างเดียวนะครับแล้วก็พับมือนะครับไม่ได้เป็นพับไฟฟ้านะครับ แล้วก็ เข้ามาในรถนะครับ สิ่งที่เราจะเห็นก็คือด้านหน้านะแผงแดชบอร์ดเรือนไมล์เป็นเหมือนเดิมนะเรือนไมล์ตัวนี้เหมือนเดิม ที่วางแก้วยังมีเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กุญแจเสียบสตาร์ทตรงนี้นะ เหมือนเดิมเลยนะครับ พวงมาลัยก็เหมือนเดิมนะเป็น คล้ายๆกับหนัง PU เป็นยูริเทนนะประมาณนั้นนะแต่ก็มีความนิ่มอยู่นะผมก็ลองกดได้ดูนะ นี่นะมันมีความนิ่มอยู่ เบาะนะครับตัวนี้ หัวหมอนไม่มีแยกนะครับหัวหมอนเป็นชิ้นเดียวกับตัวเบาะเลยนะแล้วก็เบาะเป็นแถวยาวไม่ได้เป็นเบาะแยกซ้ายขวานะครับ เบาะคนขับปรับสูงต่ำไม่ได้นะครับ ปรับได้แค่เดินหน้าถอยหลังแล้วก็เอนนะครับ มานั่งกันที่ในรถนะ ในรถ ตัวนี้นะครับเครื่องเล่นชุดใหม่ที่ โตโยต้าเขาชูโรงนะตัวนี้สามารถ เชื่อมต่อระหว่างสมาร์ทโฟนกับ ตัวรถได้เลยนะ ใช้งานไม่ยากนะตัวนี้ ก็มันจะมี smart นี่นะ ก็สามารถเชื่อมต่อ ผ่านแอปพลิเคชันของ Toyota คือ T-Connect นะครับแล้วก็สามารถติดตามรถได้นะว่ารถเราอยู่ตรงไหนอะไรอย่างนี้นะครับ สามารถติดตามได้เลยแล้วก็สามารถตั้งการแจ้งเตือนได้ด้วยนะครับว่า ให้รถขับอยู่ในพื้นที่ละแวกนี้นะไม่เกินรัศมี30กิโลเมตรอย่างเงี้ยพอรถ มีการขับออกนอกรัศมีที่เราตั้งไว้เนี่ยมันก็จะมีการแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็ยังสามารถรู้สถานะรถต่างๆได้อีกด้วยนะครับสำหรับตัวเครื่องเล่นตัวนี้นะจอกว้างนะแต่ตัวนี้ไม่มีกล้องมองหลังนะครับ ผมลองเข้าจะถอยนะไม่มีนะ ต้องซื้อติดเพิ่มนะครับ ด้านบนนะก็มีที่เก็บแว่นตานะไฟ2แผนที่นะครับซ้ายขวา แผงบังแดดเรียบๆนะไม่มีกระจกอะไรเลย ฝั่งคนนั่งเหมือนกันนะไม่มีอะไรเหมือนกัน มือจับนะครับมีแค่ฝั่งผู้โดยสารอย่างเดียว ฝั่งคนขับไม่มีนะครับแต่สามารถ ติดตั้งเสริมได้นะซื้อมาติดเองก็ได้ที่ผมเคยทำคลิปไปนะลองเลื่อนๆดูกันนะ300กว่าบาทเอง นะครับ แล้วก็เบลต์นะครับไม่สามารถปรับสูงต่ำได้นะครับเป็นแบบล็อกอยู่กับที่เลยนะครับ สำหรับห้องโดยสารภายใน ส่วนตัวผมสูง181นะครับ181เซนติเมตรนะ นั่ง ถ้าเทียบกับ วีโก้นะถ้าเทียบกับวีโก้ที่ผมใช้อยู่เครื่อง 3,000 นะ ผมรู้สึกว่าตรงเนี้ยวีโก้มันจะกว้างกว่าหน่อยหนึ่งเพราะว่าวีโก้มันจะไม่มีชิ้นนี้ขึ้นมานะจะไม่มีพลาสติกชิ้นนี้ขึ้นมาสำหรับวีโก้ตอนเดียวนะ มันจะไม่มีชิ้นนี้ขึ้นมาแล้วเวลาเรานั่งเนี่ยขาเราจะ พิงได้มากกว่านี้นะตอนนี้จะแคบขึ้นมานิดนึง ก็เพราะชิ้นนี้นั่นเองแต่มันมีข้อดีอยู่ก็คือมันมีที่วางของให้คุณสามารถวางโทรศัพท์วาง มือถือวางกระเป๋าตังอะไรได้นะครับตรงนี้นะฮะแล้วก็ตัวแอร์นะเหมือนเดิมทุกอย่างเลยระบบแอร์ ไม่มีไล่ฝ้านะกระจกหลังไม่มีไล่ฝ้านะครับ แล้วก็ตรงนี้นะตัวเตี้ยจะไม่มีช่องลมนะก็จะเป็นช่องเก็บของธรรมดานะครับ แล้วก็มีเกะด้านล่างนะปกติเลย ทุกอย่างเหมือนเดิมนะเหมือนเดิมไม่มีอะไรปรับเปลี่ยนมากภายในนะมีแค่เพิ่มจอตัวนี้มานะครับเท่านั้นเอง นะครับแล้วก็ระบบควบคุมการทรงตัวสำหรับตัวเตี้ยก็ไม่ได้มีมาให้นะครับ เบาะนะครับเบาะนะครับเป็นเบาะแถวยาวนะครับผู้โดยสารด้านข้าง ไม่มีคอนโซลกลางนะครับเบรกมืออยู่ตรงนี้ไปเปื่อยนะครับเป็นแบบนี้เลย นะครับ นี่นะฮะ ไม่มีอะไร นะครับ พนักพิงผู้โดยสารก็เหมือนกันนะเป็นชิ้นเดียวกันเลยยาวนะครับ เบาะตัวนี้จะปรับเลื่อนหน้าถอยหลังไม่ได้นะจะได้แค่ปรับเอนอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ย ที่คนชอบมากนะคนที่ใช้บรรทุกเนี่ยชอบมากก็คือ พอเราจอดนะครับสมมติเราจอดดับเครื่องติดเกียร์ไว้ รถจะไม่ไหลนะเราปลดเบรกมือลง แล้วก็สามารถนอนราบไปได้เลย นะครับตรงนี้สามารถนอนราบไปได้เลยนะครับ ก็คือมันจะสบายนั่นเองครับถ้าเป็นเบาะแยกมันจะมีคอนโซลกลางมากั้นก็ไม่สามารถนอนได้นะก็เวลาคนที่ใช้บรรทุกหนักนะเดินทางไกลๆเวลาเหนื่อยเขาก็จะนอนกันในนี้นะครับ ก็ใช้เป็นชีวิตประจำวันได้เลยนะครับ โอเคนะฮะสำหรับรายละเอียดตัวรถ ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ นะครับ อยากมีอะไรเพิ่มเติมนะสอบถามมาได้นะเดี๋ยวผมมาให้ดูนะครับ ตัวหลังเบาะนะครับพื้นที่หลังเบาะ ตัวนี้นะ บุกำมะหยี่มาให้นะครับดีกว่าสมัยที่เป็นวีโก้เยอะเลย วีโก้ผมเนี่ยจะเป็นเหล็กมาเลยนะอันนี้มีบุมาให้นะ แล้วก็ตรงนี้เป็นผ้ายางเนี่ย จะปูมาเต็มเลยนะครับ แล้วก็นี่คือ แม่แรงนะครับ แล้วก็ถุงเครื่องมือจะอยู่ฝั่งผู้โดยสารนะครับ นี่คือ 2.8 ตอนเดียว ขับเคลื่อน2ล้อนะครับตัวเตี้ยนะ แรงมากครับใครที่มองหารถไว้ใช้งาน ไม่ผิดหวังแน่นอนครับกับราคา 600,000 บาท 600,000 นิดๆนะ 600,000 นิดๆนะครับ 600,000 หลักพันนะ ก็ลองติดต่อที่ศูนย์โตโยต้าดูนะครับผม โอเคนะเดี๋ยวเราไปลองขับกันนะครับ วันนี้ นั่งอยู่ใน Hilux Revo หัวเดี่ยว 2.8 ตัวเตี้ยนะ มากับเจ้าของรถนะเป็นเพื่อนกันที่ระนองนะครับ คันนี้ซื้อมาใช้ในอะไรนะแพปลาใช่ไหม
ใช่ครับในแพปลาครับ
พูดดังๆเลยเสียงไม่ค่อย
อ่า เอาไว้วิ่งปลาครับวิ่งสายยาวครับ
เอา ก็เดี๋ยวคันนี้จะมีการไปเสริมคอกแล้วก็ทำเพลาลอยใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนนี้รถเดิมๆอยู่เลขไมล์ยัง500 กิโลเมตร มาลอง test กันหน่อย ตอนนี้อยู่เกียร์5นะ รอบเครื่อง อยู่ที่เดี๋ยวรถเหลือ 2,000 กัน รอบเครื่อง 2,000 ความเร็ว 90 อัตราเร่งรอบเครื่องเหมือนวีโก้เลย แหมพอจะลองกดปุ๊บถนนเปียก อัตราเร่งถือว่าสุดยอดเลยอ่ะ สักนิด โอ้โหไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์เลยอ่ะ
เอาเรื่องอยู่
โอ้โหสุดยอดจริง เมื่อกี้100 กว่าแล้วเหรอ ลองเขาอัดเกียร์สี่หน่อย เราจะลองอัตราเร่งแซงเกียร์สี่ที่ความเร็ว80ไป120หน่อย โอเค80นะฮะ3 2 1โอ้โหหลังติดเบาะ110 120แรงกว่าตัวสูงเยอะเลย ใช้ได้ใช้ได้ นิ่มด้วยนะ
นี่
นิ่มนิ่มกว่าวีโก้เยอะเลย
ช่วงล่างดีขึ้น
ตอนนี้ที่บ้านมีอะไรบ้างนะมีวีโก้ตอนเดียว 3,000 ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็ม
รีโวตัวสอง
ี รีโวตัว 2.4 ตอนเดียวเหมือนกันอีกคันนึงแล้วก็ซื้อคันนี้มาเพิ่ม
ใช่ ใช่
เป็น 2.8 ตอนเดียว 3 คัน คิดว่าคันไหนจะใช้งานหลักแล้วต่อไปนี้
น่าจะเป็นคันนี้นะครับ ใช้งานหนักไหมครับ
ก็ ก่อนหน้านี้นะ ผมเขาซื้อ ตอนแรกเลยเขาเดิมทีเขาใช้วีโก้ตอนเดียว 3,000 เหมือนที่ผมใช้อยู่รุ่นเดียวกันเลย ออกมาไล่เลี่ยกันแล้วตอนหลังก็ซื้อ Revo 2.4 มาใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็ใช้แล้วมัน ไม่ค่อยประทับใจก็เลยมาโดนคันนี้อีกคันหนึ่ง 2.8
รู้เรื่องเลยครับ
รู้เรื่องแล้วตอนนี้เดิมๆเอามาขับเล่นยังไม่ได้ modify อะไรมากมาย แล้วคิดว่าเครื่องอะไรที่ต้องทำไหม
ไม่ต้องไปยุ่งนั้นน่าจะอยู่แล้วครับแรงน่าจะเหลือ
แล้วท่ออะไรพวกนี้
ก็น่าจะตัดลงหน้าเพลา
ท่อลงหน้าเพลา ไอ้ตรงอินเตอร์เทอร์โบเดิม
ก็คิดว่าจะเปลี่ยนอินเตอร์ให้อินเตอร์ใหญ่ให้มันเต็มช่องพอดีแล้วก็ว่าจะเปลี่ยน ให้เป็นจานโตเลย
อ๋อเพราะว่ารถไปวิ่งทางยาว
ใช่
อัตราเร่งมัน จี๊ดจ๊าดจริงๆ แล้วมันแน่นๆอ่ะ นี่ถ้าได้ทุบสักหน่อยนี่น่าจะขับกำลังดีเลย
ขับมันแน่นอน
นี่เกียร์5นะเนี่ย กดปุ๊บมาปั๊บไม่มีรอรอบเลยอ่ะ แน่นอนแน่นอน อยากจะลอง top speed แต่ไม่กล้า คิดว่าน่าจะไปนู่นแหละ109นั่นแหละ ตัวเตี้ยอย่างเงี้ยแน่นอนอยู่แล้ว แต่เสียดายนะมันน่าจะมี6เกียร์นะ
อืม
แต่รถบรรทุกปกติก็อยู่วิ่งเกียร์5ใช่ไหมเวลาทุกหนัก
ใช่ครับ
45 45อยู่ ทางยาววิ่งทางไกล เดี๋ยวเราจะไปกลับรถกันแล้วก็ลอง0 ถึง 100ดีกว่า อย่าให้ไปถึง103 104เลย เสียว ดูแล้วลมน่าจะแข็งด้วยนะเนี่ย
ตึงเปี้ย
เดี๋ยวลอง0 ถึง 100ทางตรงมาดีข้างหน้ายูเทิร์น คิดว่าระยะทาง นิดเดียวแหละคันนี้0 ถึง 100ใครมีนาฬิกาจับเวลาเตรียมจับได้นะ ออกตัวเกียร์2น่าจะสบายเลยเนี่ย แรงขนาดนี้
น่าจะเหลือ
รถมันนิ่มอ่ะ นิ่มแน่นด้วย ลองแล้วโล่งๆอ่ะ เตรียม0 ถึง 100สักหน่อย พวงมาลัยมันแน่นๆด้วยนะ วันนั้นลองเหยียบไปเท่าไหร่นะ
108เอาเรื่องอยู่ครับ
ไหลปลายมันไปเร็วอยู่นะพูดถึงเห็นดูที่ลอง
ไปยังเหลือนะครับยังเหยียบไม่หมดนะครับเหยียบไม่สุด
นี่ถ้าออกเกียร์หนึ่งแล้ว กดคันเร่งเยอะน่าจะฟรีทิ้งแน่เลย
ฟรีแน่นอน
ต้องรอรถโล่งจริงๆอ่ะ
ลองดูเลยครับไม่ลองไม่รู้
เหลือครั้งนึง ไม่ได้
ใส่ไปเลยเต็มที่
3 2 1โอ้โห โอ้โห100โคตรเร็ว120ยก
เรื่องอยู่
โอ้โห แล้วแบบเดิมๆอ่ะ แล้วอัตราเร่งแบบเนี้ย สุดยอดสุดยอด เดี๋ยวพาไปชม ความสวยงามนอกรถ กันนิดนึงเดี๋ยวจอดถ่ายรูปกันนิดนึง สุดยอดสุดยอด โคตรแรงเลย
อืม มัน
มันกว่าวีโก้ 3,000 เยอะเลย ต้นนะแต่ปลายไม่รู้ยังไม่กล้าลอง
ปลายวีโก้เดิมๆยังล็อกนะคันนี้
ล็อกใช่ไหม
คันนี้ น่าจะได้สุด เคยถามคนที่ใช้งานแล้วว่าได้จมไหมครับ
200โอ้โหเพราะว่าของเราเองตัว 2.4 มันก็ ไป108กว่าๆแล้วเหมือนกันนั้นที่เคยลองขับ แต่ถ้ามันตัวสูงไง ตัวเตี้ยมันแรงกว่าอยู่แล้ว เนี่ยวนๆเงี้ย <laughs> ขับดีนะพูดถึง มาดูห้องเครื่องกันนะครับ นี่คือห้องเครื่องของ 2.8 ลิตรนะตัวเตี้ยนะครับขับเคลื่อน2ล้อตอนเดียวนะฮะ เป็นแบบนี้นะครับ เช่นเดียวกับตัวสูงนะเช่นเดียวกับตัว Big Runner แล้วก็ 4x4 นะครับที่เป็นตัวปี 2020 เขาจะให้ปรับปรุงนะครับตัวคลัตช์ท่ออินเตอร์นะมาใหม่นะครับ ชิ้นนี้นะเปลี่ยนเพิ่มขึ้นมานะครับนี่นะ2ชิ้นตรงนี้แล้วก็วัสดุตรงนี้จะดีขึ้นนะ ทนทานมากกว่าเดิมนะครับนี่นะ แล้วก็มีการปรับ อย่างอื่นด้วยนะ ตัวเตี้ยผมรู้สึกว่าตัวโบเนี่ยเป็นเหมือนเดิมนะแต่มีการปรับเปลี่ยนหัวฉีดนะครับก็คือรถจะประหยัดน้ำมันขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับเทอร์โบเนี่ยเท่าเดิมนะครับในส่วนของตัวเตี้ย แรงม้าอยู่ที่170แรง177แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่400นิวตันเมตร นะครับผม โอเคนะฮะ โดยรวมสวยอยู่นะนี่จะเปลี่ยนล้อเนี่ยหล่อเลยนะ เรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ สตาร์ทเลย นิ่มมากๆนะเนี่ย นิ่มมากนะครับ 2.8 ลิตรนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็ ไปลองขับกันเรียบร้อยแล้วนะ ก็มาสรุปกันนิดนึงสำหรับคันนี้นะครับ Hilux Revo 2.8 ตัวหัวเดี่ยวตัวเตี้ยนะครับ ราคาตัวนี้อยู่ที่ 640,000 บาทใช่ไหม
น่าจะใช่
640,000 บาท นะครับก็ถ้าซื้อมาใช้งานจริงๆ คุ้มมากนะ อัตราเร่งเหลือๆภายในกว้างขวาง เบาะตัวนี้ปรับมาเป็นเบาะแบบยาวเหมือนเดิมแล้วนะครับไม่มีตัวคอนโซลกลางกั้นนะก็ถ้าใครซื้อไปทำรถคอกวิ่งทางยาวก็สามารถนอนขวางตามแนวเบาะได้เลย สบายนะเมื่อกี้เจ้าของรถนอนให้ดูแล้วนะ นอนได้จริงนะเพราะว่าตัวเบรกมือเนี่ยเหมือนกับเขาปรับให้ต่ำลงไปแล้วเวลาเรานอนเนี่ยมันจะไม่มาติดตัวเรานะครับจะมีแค่ตัวที่ล็อก
สะดวก
belt นิดเดียว ที่มาโดนครับก็เอาหมอนมาลองใช่ไหม
นำมาลองได้
เอาหมอนมาลองแล้วก็นอนทับไปนะครับก็ได้ ในส่วนของอัตราเร่งนะ0 ถึง 100 80 120รถเปล่าเนี่ยเหลือมาก เหลือโคตรๆขับแป๊บเดียว <laughs> ขึ้นมาเกียร์5แล้วเหรอ คือเกียร์มันสับได้เร็วมากอะเพราะรถมันแรงดี มันก็ทำให้รถประหยัดน้ำมันนะแบบขับออกมาแป๊บเดียวก็ขึ้นเกียร์5ได้เลย เนี่ยความเร็ว60นะวิ่งเกียร์5สบายเลยนะ ลอง60นะ เดี๋ยวจะลองเร่งดู60นะนี่เกียร์5นะเดี๋ยวลองเร่งดู มาเลยไม่มีรอ กดปุ๊บมาปั๊บ100เร็วมาก แน่นอน รู้สึกว่าอยากให้มีเกียร์6เลยนะ ช่วงล่างตัวนี้ ไม่ถึงกับแข็งกระด้างนะแต่มันแบบแน่นๆคราวนี้น่าจะเติมลมไว้แข็งด้วยนะก็อาจจะแน่นๆตึงตังนิดนึงแต่ก็แบบไม่ได้น่าเกลียดอะไรมากมายนะก็ ขับสบายสำหรับคนที่ไม่ได้ซื้อไปบรรทุกซื้อไปใช้ในสวนในไร่ก็ถือว่าโอเคอยู่แรงเหลือแล้วก็เวลาขับรถเปล่าเนี่ยก็ไม่ได้ลำบากอะไรมากมายนะก็ขับได้เนี่ยเหมือนผมขับอยู่ตอนนี้เนี่ยมันก็ ถือว่านั่งได้นะ คนนั่งก็นั่งสบายอยู่เพราะว่าคนนั่งเนี่ยจะกว้าง เบาะมันจะกว้างก็นั่งได้สบายช่วงล่างก็ถือว่า ไม่น่าเกลียดอะไรมากนะ ตัวนี้มี อัตราสิ้นเปลืองให้ไหมไม่มีอัตราสิ้นเปลืองให้นะก็ไม่สามารถดูได้นะอัตราสิ้นเปลือง ก็โดยรวมแล้วตัว Revo ตัวเตี้ยเนี่ยตามสถิติเดิมก็อยู่ประมาณ 13-14 กิโลเมตรต่อลิตร สำหรับใช้ ในชีวิตประจำวันนะไม่ได้ขับทางไกลแบบประหยัดก็คือเหยียบบ้างกดบ้างทุบบ้างรถเปล่าบ้างก็อยู่ประมาณ 13-14 กิโลเมตรต่อลิตรประมาณนั้นก็ถือว่าประหยัดมากแล้ว ภายในก็ให้อุปกรณ์มาครบนะแอร์แบ็ก3ใบ กระจก ประตูไฟฟ้า2ฝั่งคนขับออโต้นะครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้า นะครับให้มาครบแต่ ยังติอยู่นิดนึงคือเบาะนั่งฝั่งคนขับไม่สามารถปรับสูงต่ำได้จริงๆน่าจะให้มาได้แล้วนะเพราะว่า สรีระการขับขี่ของแต่ละคนนะมันไม่เท่ากันอยู่แล้วก็น่าจะมีปรับสูงต่ำไหมสักนิดหนึ่ง ระบบความปลอดภัย เบรก ABS EBD EBA มาครบนะครับ ในส่วนของ VSC อะไรพวกนี้ยังไม่ให้มาสำหรับตัวเตี้ยนะยังไม่มี ก็ตัวใหม่กลางปีหน้าก็เดี๋ยวน่าจะให้มานะ อย่างอื่น หมดละ อ๋ออีกตัวหนึ่ง สีมีให้เลือกแค่3สีใช่ไหม
ใช่ใช่
มีสีขาวสีบรอนซ์แล้วก็สีเทา
ใช่
3สี ก็ โดนบังคับมาแค่นั้นนะ คันนี้ก็เจ้าของรถแทบไม่ได้เลือกเลยมาขาวๆมาเลย จากอื่นก็ไม่มีอะไรมุมมองในรถก็ถือว่า เคลียร์ดี มองทัศนวิสัยดีมากซ้ายขวาหน้าหลัง ขนาดมันเป็นกระบะยาวอย่างเงี้ยอ้าของเงี้ย เวลาจะจอดอะไรมันถ้ากะดีๆขับบ่อยๆมันก็ชินมันก็ไม่ได้ยากอะไรเลยเพราะว่ากระจกมันมุมมองกว้างมากนะ โอเคนะครับวันนี้ก็ ขอบคุณเจ้าของรถด้วยนะที่ให้มาทำการทดสอบรีวิวกันนะแล้วก็ฝากทุกคนนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ